สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีเรื่องวัดน่าสนใจวัดหนึ่งในอำเภอสันกำแพงเชียงใหม่มาคุยกันค่ะ ชื่ออาจจะ ไม่ค่อยคุ้นหูเท่าไหร่ วัดพระป้าน แต่หลายคนน่าจะรู้จักในชื่อ วัดพระนอนแม่ปูคามากกว่านะคะ
ครับผม จริง ๆ วัดนี้มีเรื่องราวซ้อนกันอยู่หลายชั้นเลยนะครับ ทั้งตำนานเก่าความเกี่ยวพันกับครูบาศรีวิชัย แล้วก็มีสีสันแบบล้านนาร่วมสมัยด้วย
น่าสนใจมากเลยค่ะ งั้นเรามาเริ่มกันตรงตำนานชื่อวัดพระป้านก่อนเลยดีไหมคะ เห็นว่าเกี่ยวกับพระพุทธเจ้าโดยตรงเลย
ใช่ครับ ตามคัมภีร์ใบลานเก่าแก่เนี่ยเล่าว่าสมัยพุทธกาลพระพุทธองค์เสด็จมาแถวนี้ พอดีเป็นช่วงเย็นๆใกล้ค่ำแล้วครับ
ค่ะ แล้วท่านก็ทรงเห็นชาวนาคนหนึ่งกำลัง ทำนาอยู่บนคันนา ที่ภาษาเหนือเขาเรียกกะนาหรือบ้านคนาใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ ตอนแรกเนี่ยชาวนาเห็นพระองค์ก็ตกใจนะ นึกว่าเป็นยักษ์มารที่ไหนอะไรแบบนี้
เอาเหรอคะ
ครับ แต่พอตั้งสติได้ รู้ว่าเป็นพระพุทธเจ้า ก็คือแบบว่าเลื่อมใสมาก เข้าไปกราบไหว้ และพระองค์ก็ทรงอยากจะพักค้างคืนตรงคันนานั่นแหละครับ
อ๋อค่ะ แล้วประเด็นสำคัญมันอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะ ที่ว่าชาวนาเนี่ยเขาอยากนิมนต์ไปที่กระท่อม แต่พระองค์ไม่ไป
ครับผม พระองค์ทรงปฏิเสธ ชาวนาก็เลยแบบด้วยความศรัทธานะครับ รีบไปรื้อเอาหญ้าคาจากหลังคากระท่อมตัวเองเลยนะ
โอ้โหรื้อหลังคาตัวเองเลยเหรอคะ
ใช่ครับ เอามาปูลาดถวายเป็นที่ประทับให้พระพุทธองค์ ไอการปูลาดหรือที่ภาษาถิ่นอาจจะเรียกว่าป้านเนี่ยแหละครับ ที่เขาเชื่อกันว่าเป็นที่มาของชื่อวัดพระป้าน
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คือการเอาหญ้าคามาป้านหรือปูลาดถวาย
ครับ มันเป็นการแสดงศรัทธา การเสียสละสิ่งที่ตัวเองมีอยู่อย่างสูงสุดเลยนะครับ แม้จะเป็นแค่หญ้าคาก็ตาม คำว่าป้านในตำนานนี้เลยมีความหมายลึกซึ้งมากครับ
แล้วหลังจากนั้นล่ะคะ เห็นว่ามีเรื่องพระเกศาธาตุด้วย
ใช่ครับ พอเช้าวันรุ่งขึ้น ชาวนาก็เอาอาหารมาถวาย พระพุทธองค์ก็เลยประทานพระเกศาธาตุให้เป็นการตอบแทนน้ำใจและความศรัทธา
กี่เส้นคะ พอจะมีบันทึกไว้ไหมเอ่ย
ตำนานบางกระแสก็ว่า1เส้น บางทีก็บอกว่า3เส้นนะครับ อันนี้อาจจะแตกต่างกันไปบ้าง
ค่ะ แต่ที่แน่ ๆ คือพระเกศาธาตุนั้นได้ถูกบรรจุไว้ในเจดีย์ของวัด
ถูกต้องครับ กลายเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์สูงสุด เป็นศูนย์รวมจิตใจของคนที่นี่มาตลอด การมีพระธาตุเนี่ย ถือเป็นมงคลสูงสุดเลยนะครับ ตามความเชื่อ
จากตำนานขยับมาดูประวัติศาสตร์จริง ๆ บ้าง วัดนี้ก็เก่าแก่มากเลยนะคะ สร้างประมาณปีพศ 2230 เกือบ 400 ปีแล้ว
เก่าแก่มากครับ แล้วก็มีความผูกพันกับครูบาศรีวิชัยอย่างชัดเจนมากๆ
ท่านมาบูรณะหรือสร้างอะไรที่นี่คะ
ครูบาท่านเป็นคนสร้างพระวิหารหลังปัจจุบันนี่แหละครับ สร้างครอบองค์พระนอนที่มีอยู่เดิม น่าจะประมาณปีพ.ศ.
2471
อ๋อ วิหารที่เราเห็นกันทุกวันนี้
ใช่ครับ แล้วที่เราเห็นมีรูปหล่อท่านองค์ใหญ่ ๆ มีหุ่นขี้ผึ้งจำลองสังขารท่านอยู่หน้าวัดเนี่ย ก็เพื่อระลึกถึงคุณอุปการของท่านที่มีต่อวัดนี้และศาสนาในล้านนานะครับ
พอพูดถึงพระนอน องค์พระนอนที่นี่ก็สวยงามนะคะ เป็นศิลปะล้านนาเลย ถึงได้มีอีกชื่อว่าวัดพระนอนแม่ปูคา
ครับ เป็นพระพุทธไสยศาสตร์องค์สำคัญองค์หนึ่งเลย การที่ครูบามาสร้างวิหารครอบ ก็ยิ่งทำให้วัดนี้เป็นศูนย์รวมศรัทธาของคนในยุคนั้น และต่อมาเรื่อยๆ เลยครับ
ค่ะ ทีนี้มาถึงเรื่องที่แบบว่าร่วมสมัยขึ้นมาหน่อย ที่ทำให้วัดนี้มีสีสันมากๆ คืองานเทศกาลมหัศจรรย์จ้องล้านนา
อ๋อ ใช่เลยครับ เทศกาลนี้จัดช่วงปลายปีพฤศจิกายนธันวาคมประมาณนี้แหละครับ เขาจะเอาจ้องหรือร่มกระดาษสาที่เป็นของดีของดังบ้านต้นเปาบ่อสร้างแถวนั้นนะครับ
อือหือ ที่ทำร่มกันเยอะ
ใช่ครับ เอามาประดับเต็มวัดไปหมดเลย สวยงามมาก
ๆ นึกภาพตามเลยค่ะ ต้องสวยมากแน่ ๆ โดยเฉพาะตอนกลางคืนเปิดไฟ ยิ่งถ้าจัดช่วงลอยกระทงพอดี บรรยากาศคงแบบว่าล้านนามากๆเลยนะคะ
ใช่เลยครับ มันไม่ใช่แค่สวยอย่างเดียวนะครับไอ้ตัวจ้องเนี่ยมันเหมือนเป็นสัญลักษณ์ของการสืบสานงานฝีมือท้องถิ่นด้วยทำให้คนในชุมชนภูมิใจ แล้วก็ดึงนักท่องเที่ยวเข้ามาได้ด้วย
เป็นการเชื่อมโยงวัดกับชุมชนได้ดีมากๆเลยนะคะ
ครับผม มันทำให้เห็นว่าวัดไม่ได้แยกออกจากวิถีชีวิตคนปัจจุบันนะครับ
สรุปแล้ววัดพระป้านหรือวัดพระนอนแม่ปูคานี่คือรวมไว้หลายอย่างจริง ๆนะคะ ทั้งตำนานเก่าแก่เกือบ4ศตวรรษ เรื่องราวครูบาศรีวิชัย แล้วก็วัฒนธรรมล้านนาที่ยังเห็นได้ชัดในปัจจุบันผ่านเทศกาลจ้อง
ทำให้วัดนี้เป็นมากกว่าวัดนะครับ เป็นทั้งที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ เป็นแหล่งประวัติศาสตร์ แล้วก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวทางวัฒนธรรมที่สำคัญของสันกำแพงเลยทีเดียว
แต่ก็น่าคิดนะคะว่าตำนานเรื่องพระพุทธเจ้ากับชาวนาบนคันนามานานมาแล้วเนี่ย มันยังส่งผลมาถึงความเชื่อ หรือแม้แต่การแสดงออกทางวัฒนธรรมของผู้คนในปัจจุบันได้ยังไง
นั่นสิครับ เป็นคำถามที่น่าสนใจมาก พลังของเรื่องเล่าพวกนี้ ทั้งตำนาน ทั้งประวัติศาสตร์บุคคลสำคัญ มันคงมีส่วนมาก ๆ เลยนะครับ ในการสร้างความผูกพัน สร้างอัตลักษณ์ให้ชุมชน
แล้วก็เป็นแรงผลักดันให้คนอยากรักษาสืบสานมรดกของตัวเองต่อไปด้วยใช่ไหมคะ
น่าจะเป็นอย่างนั้นเลยครับ ซึ่งนี่อาจจะเป็นหัวใจสำคัญที่ทำให้ชุมชนเข้มแข็ง และวัฒนธรรมล้านนาก็ยังคงมีชีวิตชีวาอยู่จนถึงทุกวันนี้ก็เป็นได้นะครับ